สวัสดียามเมื่อเช้าอีกเช้าหนึ่งครับพี่น้องครับ กำลัง เก็บของอีกแล้วนะครับ เออเดินทาง ถือว่าไกลเติบครับมื้อนี้ครับ จาก อ่าตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่หนองเรือครับสิมุ่งหน้าไปกุมภาวะเอาไปยังก็ได้พัดลมหลายตัวเนี่ยอ๋อ น้องสร้อยสุดา
ไปซื้อเขามามัน
เด้ โอเคโอเค โอ้อย่างนอกบัดนี้นอกคือหลายแต่บัดนี่ พี่น้องป้องไปขออาจารย์พ่นมนต์ชัย
สวัสดีครับ
เออ ตื่นแล้วตัวนี้ เอาเอาไม่ยังน่ะถอยรถเอา เอาเบียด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 
รถรถรถสิมาส้นนี่รถสิมาส้นนี่ลูก
เอาไม่ยังน่ะไม่ยังรถส้นอย่างนี้จังสันโอ้ยยันรถส้นลูก โอ้ยรถผู้ใดล่ะนั่น
เอา ละรถสิมาส้นนี่
รถผู้ใดเลยเนี่ยรถผู้ใดเลยเนี่ยมามามาคือขับรถสิมาอ๋อตาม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  บายบายคือฝ่าวแท้ โซเฟอร์ป่ะ นอนรอโซเฟอร์น่ะ โอ้โอ้นอนอยู่ เออโอ้ย เออเออเออมีงบาดนี่
ที่รักก็ของ
โซเฟอร์ตีนบาดเอาไปไปวิทย์ละ
โอ้ยยังก็รู้กูได้
เก่งไว้โซเฟอร์อ่อนแน่นอนใช่ปะ ขับสิบล้อได้ตัวนี้ โอ้ยค่าน้ำค่าน้ำขั้นนี่ตัวนี้ ค่าน้ำขั้นนี่ตัวนี้ เออ ค่าน้ำขั้นเดียวพ่ออ้วนเฮ้ยจัดการนะพ่ออ้วน จัดการเลยลูกเต้าออกว่าได้วะสัน เออไม่ได้มาจอดขวางงัวสัน <laughs> รถพยาบาลเอาไปอีกเต้เอา อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเต้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ้วนปลุกอยู่ห้วย <laughs> รถคันเดียวเฮ็ดให้รถติดเบิดซอยว่าสันว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ้วนกำลังปลุกให้อยู่ แต่นอนบ้านงานเลยเนาะ โอเค พวงกับฟ้าวแท้ๆพวงก็ดีเดี๋ยวโอ้ ยังละหันตัว โอ้ยตามตัวปอ ตัวเขาเจ้าตัดเอาออกตัวนั้น นี่เรารถไฟกันย้อนจังสิเราจังโมเห็นนั่น ตัวปอ อ่ายายปวงยายดอนไปแล้วกันวะยายดอนโอ้สองคน สองเถ่าสองเกือ โอ้ข่อยก็ตันแล้วข่อยถอยว่าไรแล้วค่าต้นไม้กันข่อยก็ดี เออเอาไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ เออ เขาโจมตีแล้วไปแล้วผู้ใหญ่บ้านน่ะ เออ
นอนบ่นอน
อืมเอา ไปแล้วไปแล้ว ค่าขั้นเดียวได้เลยเนี่ยรถหลายๆคันค่าอยู่ขั้นเดียวนี่เลยเนี่ยเป็นวัน รถหลายๆคันค่าอยู่ขั้นเดียวเนี่ยเออ
รู้นี่เลยขั้นแถวได้เยอะ
นั่นนั่นนั่นเอาแม่เอาแม่
โอ้ จะได้ดี
ผมเมื่อแล้วเว้ยไปแล้ววันนี้ไปแล้ว
โอ้แม่เนี่ยขอบกับตกแบบนี้
อันพ่อใหญ่อ้วนปลุกบ่ตื่น
เออไปอะไรไปปลุกที่แกดิ
บ่ตื่นอันไม่อันไม่ยดอนมาสิบัดนี้
ถอยเต้ถอย
เออเอาเขาไปเสียบคางคอยพนเจ้านั่น โอ้ยเป็นบ้านนอนมาจากบุญนี่
ก็เห็นบอกของแก่ของแก่ของพาถอย
อ่า มามามาเอา
ไปบ่เนี่ย
ทยอยทยอยตามกันรถใหญ่รถหกล้อบายบายจ้า ไปเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางทุกหลักกิโลเมตร ไปเดินทางปลอดภัย ตามกันไปนี่แหละไล่ๆกันไป พี่ละผู้ไปน้ำกวนมัวกันเป็นผู้นี้ละบาทนี่ ให้เขาไปก่อน
ไปก้อนรถไปก้อนรถ
เออเข้ารถใหญ่เข้าไปน้ำกวน ใส่เราออกแยก โอ้เก็บของอยู่เนาะ โอเคโอเคไป เก็บงานหกล้อเขาก็ต้องเก็บของเก็บหยังซะก่อนพี่น้องนะครับเพราะว่า ลงเวทีลงหยางแล้วนะครับก็จะได้เก็บของส่วนรถส่วนตัวนะครับไปก่อน นะครับผู้ใดรถส่วนตัวมากก็ไปก่อนนะครับพี่น้อง เอาย่ามมื้อเช้านะครับเป็นจังไหนเนี่ย เมื่อคืนนี่ นะครับพี่น้องตลกกับเรื่องใหม่เด้ ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดแน่เมื่อคืนนี่นะครับตลกเรื่องใหม่เป็นจังไหนบ่ทันได้เข้ากันปานใดบ่ฮื้อจังไหน พ่อไปตะเล่นต่อไปได้บ่เรื่องนี้ คือสิได้ทีมอีกนะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตลกเรื่องนี้เป็นจังได เป็นตะได้เล่นไปด่าบ่ สิได้พ่อซ้ำนี่ ครับ แน่ไปใส่แล้วลูกน้องข่อยดีโดครับ พระเอกเบลว่างั้น ก็จังเห็นแวบๆอยู่ พากันไปหารอซื้อน้ำกินแล้วบ่ โอ้ยหลังเวทีพี่กำลังอะไรอยู่ ไปจะได้มือกวางไม่มาแทนจานดำยากไปหาผู้เอาแม่ก็เล่นแป้งอีกแล้ว ก็เล่นแป้งอีกแล้ว
อะไรสงกรานต์นะครับ
ว่า นี่โน่ นี่โน่ เป็นไงมือกลองใหม่เราไหนอ่ะ เออมามามาสวัสดีครับโอ้ มาใหม่มาซอยมาซอยได้ลูกเด้อ
จานแม็กเป็นลำเพื่อนครับ
จานยังเกาะ จาน
อ๋อแม็กน้อย
อ๋อแม็กน้อยเออจะคนมาซอยจะคนนี่ สองคนครับผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
อะตอม อ๋ออะตอมครับ
เอาเอาตอม
กับอาจารย์ต้อมครับ
เออเออเอาเอาเอาดูแลดูแล ซอยกันลูกซอยกัน ซอยซอยจานดำเด้อลูกเด้อ
ครับ
ซอยกันซอยกันเนาะ
งานด่วนครับ อาจารย์ต้อม
ฟังแล้วเมื่อคืนเนี่ยแน่นอนแน่นอนฟังแล้วเมื่อคืนโอ้คัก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 จังสิละ พี่น้องกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มาเพิ่นมาซอยสองอาจารย์อาจารย์น้อยอืมอาจารย์น้อยสอง
แม็กน้อยมีแฟนเพจอยู่ด้วยครับ
แม่นวะ
มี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 แฟนเพจครับแม็กน้อย
เออ แฟนเพจ
แม็กน้อยเสียงวิหกแฟนเพจครับผม
ของเจ้าเองแม่นวะเออเอาฝากพี่น้องติดตามให้เพิ่นแน่เด้อ
แม่นครับ ครับขอบคุณครับ
อ่าเล็กน้อย
เสียงวิหกแฟนเพจ
เสียงวิหกนะครับซื้อเพจเพิ่นนะครับเอาฝากติดตามนะสุดยอด
ครับ
จารย์ดำก็สิได้พักได้จังหน่อยพอแขนเราบ่นี่แล้วอืมแขนเราปวดแห้งแล้ว
ทักมาทักมาด่วนๆแบบมาได้บ่เปล่ามา
จ้า อืมอืมเอาดีดีลูกดีดีเอาเอา
ว่างพอดีก็เลยมาซอยอ้าย
พอดีล่ะนี่โน่ดูแล
เขียนไป
ทีมงานโอ้
เขียนครับเซียวเลย
จ้าจ้า
แขนมือปู
เซียว
บ่
มือปูของเสียเขาเป็นแขนปูของเสีย
อ๋อ แขนโปมือโปมือโป
ไอ้ผมเซียวเลยเซียวโน่
เอา โอเคลูกโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ไป เอาพลทหารพ่อกันแล้วไปจะได้ก็เออเออเนี่ยลืมถามตัว
อันนี้ใบดำอันนี้ใบดำ
ใบดำเจ้าดิ
ปีนาครับ
โอ้ยผ่อน
เลยแบบโน่ง่วงเลยว่าม่วง ไปบอกให้จับก่อนไปบอกให้จับก่อน
ไปแล้วหมอนี่เรียบร้อยแล้วหมอ
ไม่พวกไป
บัดนี้ปีหน้าปีหน้าหมอได้จับบัดนี้ไปไหนบัดนี้ บ่พลาดเป็นวะเอามานี่มาได้ดีเนาะ ไปเอ้า แล้วไป เอ้าสู้ๆจัดไปโอ้ใบดำใบดำโอ้ใบดำ โอ้สมทหารบอกกันในนายเลยเนาะ เออ เออ ไปเอาละ ถึงแล้วละถึงแล้วละครับไปสองปีนึงดอกสวัสดีครับสวัสดีครับไปไปไปเดินทางเดินทางลูก โซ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 ลุยกันไปเรา วัยรุ่นไม่แต่วัยรุ่นยังว่าพ่อรอพ่อเฮาไม่แต่วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นพ่อรอพ่อ ขนาดแท้ยังว่า ไป ไปย่างก่อนเฮาลุยไปแล้วครับพี่น้องขออนุญาตออกเดินทางก่อนบัดนี้ นะครับ เมื่อกองมาใหม่มาแทนนะครับมาแทนโมเมนต์ว่ามาอันอันนี้ดิมาแทน นะครับ เพราะท่านจับดับเล่า มีแห้งขึ้นมาซะก่อนนะครับ ไปออกเดินทางออกเดินทางออกเดินทาง อืมเอาละครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับ ติดตามรับชมรับฟัง จากช่องหลอย ชาแนลนะครับ แล้วก็แฟนเพจหลอย ชาแนลนะด้วยพี่น้องเด้อนะครับ